สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมากันต่อเลยนะคะ นิเคอิเช้านะคะ ตามนี้เลยค่ะนะคะ เขียนไปพูดไปนี่วิดีโอหายนะคะ ต้องมาเขียนใหม่อีกรอบก็เลยเขียนลงให้เลยนะคะ 92634 นะคะ 10 บนค่ะ ตัวนี้ก็จับเด่นให้นะคะ จับเด่นก็จะเป็น 93 92 94 ค่ะ แล้วก็ 2 24 26 64 นะคะ ประมาณนี้นะคะ เด่นๆของเขาคือ 9 กับ 4 นะคะวันนี้นะคะ 9 กับ 4 ก็ขออภัยค่ะ 9 4 3 3 ตัวค่ะ 3 ตัวนี้นะคะเด่น เราฟันที่ 9 กับ 3 ค่ะ เราฟัน 9 กับ 3 นะคะ เราจัดไปให้เลยที่ 3 ค่ะ ตัวนี้นะคะ ฟัน 3 ค่ะ ฟัน 3 นะคะ ตัวนี้ 93 92 94 24 26 64 นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะซื้อตัวไหนขอให้ถูกนะคะ ตัวนี้เจาะเด่นๆให้ 6 ชุดนะคะ เลขที่น่าจะมานะคะ ถ้าไม่มา 96 นะคะ แต่ 96 จะมาน้อยมากเลยนะคะ 43 ด้วยนะคะ ตัวหนึ่งฝัน 43 มาอีกตัวหนึ่งนะคะ 43 93 92 นะคะ 23 นี่มาน้อยนะคะ ไม่จับให้นะคะ 94 64 ตัวนี้ก็มาบ่อยนะคะ 93 อีกตัวหนึ่งนะคะที่จะกันให้ก็คือ 98 ค่ะ 8 เป็น 3 3 เป็น 8 นะคะ <coughs> ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะนะยังไงก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนค่ะพายุเข้านะคะเปียกไปหมดเลยนะคะ น้องหมาเราก็ไม่มาหลายวันแล้วนะคะ คิดถึงน้องหมานะไม่อยู่บ้านอื่นก็มานอนด้วยหายไปเลยไม่สบาย ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย